वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆ มหาเทวีขอแนะนำกุเบมหายันตรา เปิดขุมทรัพย์จักรวาล กุเบมหายันตรานี้ เปิดขุมทรัพย์จักรวาล ใครที่เป็นหนี้ภาระเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนเงินไม่ทัน ไม่พอใช้ หาทางออกในชีวิตไม่เจอ การงานไม่ก้าวหน้า ค้าขายไม่ขึ้น เสี่ยงโชคลุ้นหวยไม่เคยถูก อยากมีโชคลาภ อยากจับเงินแสนเงินล้าน อยากมีดวงเสี่ยงโชค อยากทำมาค้าขายดี อยากเจริญก้าวหน้าในการงาน Mahadevi phayakorn ยันตราเปิดขุมทรัพย์จักรวาล บูชาไปจะมีเกณฑ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูดเงิน ดูดทอง ดูดโชคลาภ นำพาความโชคดี ร่ำรวยรุ่งเรืองเข้าหา ทำมาค้าขายขึ้น ไม่ติดขัด มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงจริงๆมีคนให้ความสนใจในการบูชาเยอะ หากคุณสนใจสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จ สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก ช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะได้บ้าน เกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ขยับขยายที่อยู่อาศัย จะมีเกณฑ์การได้บ้านใหม่ ทำบ้านใหม่เกิดขึ้น เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า มีอุปสรรคปัญหาเข้ามา แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หัวหน้างาน ที่จะนำอุปสรรคปัญหามาให้กับคุณค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้โชคจากทางไกลค่ะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักข้างใหม่ จะมีเกณฑ์มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ เป็นสิ่งที่ดี จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสารต่างๆ ที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หรืออาจจะเป็นการขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นไปได้ค่ะ บ่วงวิบากกรรม สิ่งที่คุณทำไว้ในอดีต จะส่งผลสะท้อนกลับมา บางสิ่งบางอย่างมันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอและชดใช้ค่ะ หากทำดีไว้สิ่งที่ดีก็จะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า ทำให้ต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล สิ่งที่หวังไว้อาจจะไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการค่ะ ชีพจรรองเท้าจะมีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ การเดินทางไกลครั้งนี้จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ ระมัดระวังคนสูงขาว จะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล คนสูงขาวนี้อาจจะคุณเพิ่งรู้จัก หรือรู้จักมานานแล้วเป็นคนรอบข้างของคุณ ก็ขอให้ระมัดระวัง เขาจะนำอุปสรรคปัญหามาให้กับคุณค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า และผู้ใหญ่อาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล ใช้สติมีความอดทนในการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ เกณฑ์ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หากใครที่มีความรักอยู่หรือมีคู่ครองอยู่ อาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้น ขอให้ระวังการมีปัญหากับคนรักคู่ครองด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป มีเกณฑ์ได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ช่วงนี้จะได้โชค สัตว์สองเท้าสี่เท้าจะเข้ามาในบ้าน มีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตร หรือการแต่งงานมั่นหมายข่าวดีเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นค่ะ จะมีโชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ แต่จิตใจอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ ช่วงนี้ฟุ้งซ่านคิดมากค่ะ สิ่งที่หวังก็เหมือนมากับดวงจันทร์ หวังอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แล้วความหวังความฝันนั้นไม่ได้ดังใจ ระมัดระวังความผิดหวัง หรือสิ่งที่เราหวังมันไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องยืนหยัดด้วยตัวเองค่ะ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เหงื่อไม่ไหลใครไม่ย้อยช่วงนี้โชคลาภอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจค่ะ เกณฑ์ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเกิดขึ้น เกณฑ์ความรักให้ระวัง มือที่สามเข้ามาทำให้ต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ แต่ความรักครอบครัว หากเรามีสติในการตัดสินใจหรือทำอะไรในบางอย่าง เราก็ยังคงความรักครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ไว้ได้ค่ะ คนอายุน้อยจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล คนอายุน้อยนี้อาจจะเป็นลูกน้องเป็นบริวารหรือเป็นบุตรหลานของคุณ อาจจะมีทำเรื่องให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป มีก็ต้องใช้นู่นจ่ายนี่มีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้รายจ่ายก็พอกับรายรับ ก็คือได้เข้ามาจ่ายออกไปไม่ค่อยมีเหลือเก็บค่ะ ใครยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ระมัดระวังไปรักคนมีเจ้าของนะคะ ดูดีๆค่ะ มีสติอย่าเพิ่งใจร้อนหรือฟุ้งซ่าน ใช้สติในการมองในการพิจารณา คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้ข่าวดีจากทางไกลค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม เกณฑ์การงานจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีอุปสรรคปัญหา แต่ก็จะคลี่คลายแก้ไขได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือลูกจ้าง เกณฑ์การงานจะผ่านพ้นคลี่คลาย ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป โชคจากคนผิวสองสี และเกณฑ์เงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ แต่ในเรื่องของความรักใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่มีเจ้าของ แต่หากใครที่มีคู่อาจจะทั้งทุกข์และสุขกับความรัก ก็ขอให้ระมัดระวังมือที่สามเข้ามาทำให้เกิดความทุกข์ แต่ความสุขอาจจะมีการตั้งท้องมีบุตร ข่าวดีเกี่ยวกับลูกกับบุตรกับบริวารก็เป็นไปได้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะช่วงนี้มีเรื่องเจ็บปวดทุกข์ใจกังวลใจที่อยู่ในใจลึกๆ บางทีก็ให้คำตอบกับเรื่องนั้นไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเดวะมหาเดวี จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ ระมัดระวังความผิดหวังล่มสลาย สิ่งที่คุณคิดไว้ไม่ได้ดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ระมัดระวังความผิดหวังค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ คุณจะได้โชคจากคนอายุน้อยกว่า อาจจะเป็นลูกเป็นบุตรเป็นบริวาร ลูกน้อง ลูกจ้าง คนที่อายุน้อยกว่า จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ หญิงที่มีอายุจะนำโชคอาจจะเป็นผู้ใหญ่ของคุณหัวหน้างานของคุณ เขาจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ ช่วงนี้ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นการโกหก บางทีการโกหกก็ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายเสมอไป แต่เราก็ต้องดูเหตุผลในสิ่งที่เรากระทำค่ะ ทุกอย่างมีหลักเหตุผลและมีคำตอบของมัน เพราะฉะนั้นมีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่งค่ะ ช่วงนี้คนวันอังคารค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า และอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง หรือได้ข่าวจากทางไกล ไม่เช่นนั้นการเดินทางไกลครั้งนี้ คุณอาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆค่ะ การเงินจะมีเข้ามาแต่อาจจะไม่เยอะ เป็นเงินที่เล็กน้อย แต่การเงินของคนเราไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่คนวันอังคารจะได้เป็นเงินเพียงเล็กน้อยค่ะ ไม่ได้มากมาย อาจจะเป็นรายได้พิเศษก็เป็นไปได้ค่ะ เรามาดูสรุปกันช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เกณฑ์การเงินค่อนข้างโดดเด่น จะมีโชคมีลาภ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเงินฟลุกๆ และจะได้โชคจากทางไกลด้วยค่ะ แม้อาจจะเป็นจำนวนไม่มาก แต่ก็พอให้คุณได้ชื่นฉ่ำหัวใจค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน อาจจะไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่อาจไม่เป็นดังใจ แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างหรือเจ้านาย จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาไปได้เกี่ยวกับเกณฑ์การงานค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก เกณฑ์ความรัก หากใครที่ที่มีคู่ระมัดระวังความเจ็บปวด การเลิกลา การพลัดพราก มือที่สามจะทำให้เจ็บปวด ส่วนคนที่ยังโสดก็ยังคงต้องโสดต่อไป อาจจะมีมาวับแวบวัมวัมบ้าง เกี่ยวกับความรัก แต่มันก็ยังคงไม่ใช่คนของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นคนโสดต้องรอไปก่อนค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะเป็นในเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็เป็นไปได้ค่ะ จะได้โชคจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิกกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ เกณฑ์การงานค่อนข้างไปได้เรื่อยๆ อาจจะเหนื่อยบ้าง มีปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ เกณฑ์ความรักอาจจะมีเรื่องเศร้า ทุกข์กลุ้มเป็นกังวล บางครั้งอยากจะเดินหันหลังให้กับความรักค่ะ ช่วงนี้ผู้ชายสันทัดผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้ว คนคนนี้จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีข่าวไม่ดีของไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ ผู้หญิงผมราชสีเข้ามาก็หมายถึงว่าคุณจะมีอำนาจมีบารมีก้าวผ่านพ้นอุปสรรคด้วยตัวของคุณเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง จะมีเกณฑ์การทะเลาะวิวาทบางที เราอาจจะไม่ได้ไปหาเรื่องเขา เขาอาจจะมาหาเรื่องกับเรา เพราะฉะนั้นให้มีสติค่ะ หัวใจคือความเจ็บปวด คือการทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา หัวใจที่เจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของความรักทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น จะได้ร่วมงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานกินเลี้ยง ไพ่อาจจะย้อนแย้งกันแต่คุณต้องเข้าใจ บางทีเราอาจจะมีความเจ็บปวดหัวใจ แต่อาจจะมีงานเลี้ยงงานอะไรที่เราต้องไป เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น บางทีบางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องมีสองภาพ สองการกระทำ สามการกระทำ มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตที่เราต้องยอมรับแล้วก็ต้องเกิดขึ้น เราต้องก้าวเดินต่อไปค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย ของร้าย มารร้าย ของไม่ดี คนไม่ดี การโดนหลอก การโดนหักหลัง แทงข้างหลังเกิดขึ้น ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ช่วงนี้คนวันพุธไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี บุญจะได้อุดหนุนค้ำชูให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ มาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานค่ะ ช่วงนี้เกณฑ์การงานก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ เพราะฉะนั้นมีสติในการตัดสินใจค่ะ เกณฑ์การเงินจะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินกู้ เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน แต่ให้ระวังการใช้จ่าย เพราะอาจจะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักระมัดระวัง ใครที่มีคู่อาจจะมีเกณฑ์ความทุกข์ความกลุ้ม การพลัดพรากจากลา มือที่สามเข้ามาทำให้ต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล คนมีคู่ระมัดระวังเสียของรักด้วยค่ะ หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังคนคนนั้นมีเจ้าของแล้ว ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เพราะไพ่ความชั่วร้ายสิ่งชั่วร้ายออก ก็ขอให้ระมัดระวัง เกณฑ์การเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ จะได้ของขวัญของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินของขวัญของมีค่าที่จะได้เข้ามาค่ะ จะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ อาจจะเป็นข้าวของเงินทองเครื่องประดับก็เป็นไปได้ค่ะ วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ ที่ผ่านมาจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล กงล้อแห่งความสุขจะพัดพาไปพบกับสิ่งที่ดีๆค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษาต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศหรือการติดต่อต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ อย่าไว้ใจใครมากเกินไป ระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น บางทีรู้หน้าก็ไม่รู้ใจค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ อาจจะเป็นเงินก้อนเงินตกเบิกเงินจากธนาคาร เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามือค่ะ เงินโชคเงินสิ่งที่ดีๆ ความรักคู่ครอง ใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ หากใครมีคู่อยู่แล้วอาจจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ เกณฑ์การเงินระวังการใช้จ่าย ได้มาเยอะก็จริง รายจ่ายก็อาจจะเยอะตามไปด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังการใช้จ่าย หรือบางทีลูกหนี้ไม่ได้ดังใจ คนที่หยิบยืมไปอาจจะไม่มีมาคืนค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างดวงดาวแห่งโชคชะตาดวงดาวที่ส่องแสง จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้คุณจะมีอุปสรรค แต่คุณก็จะก้าวผ่านสิ่งนั้นไปค่ะ ช่วงนี้รู้สึกเบื่อหน่ายกับเกณฑ์การงาน งานไม่ได้ดังใจ งานไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวัง หรือบริวารอาจจะทำให้เครียดให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล แต่เดอะซันขึ้นมาทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น แม้จะมีอุปสรรค แต่พระอาทิตย์สาดแสงส่องมาความสุขความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองต้องเป็นของคนวันพฤหัสบดีค่ะ ช่วงนี้สรุปสำหรับคนวันพฤหัสบดี เกณฑ์การเงินเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามือ แต่ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่าย เพราะอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนอ้าวทำไมได้เยอะแต่ทำไมติดขัด ก็คืออาจจะได้เยอะแต่ก็ต้องจ่ายเยอะ หรือไม่อย่างนั้นลูกหนี้ก็ไม่ได้ดังใจค่ะ เกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ หากใครที่มีคู่จะได้ โชคจากคนที่คุณรักค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน แม้จะไม่ได้ดังใจ แต่คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ การงานจะไปสู่จุดหมายเป้าหมาย แม้ไม่ได้ดังใจ แต่มันคือความสำเร็จค่ะ การเดินทางไกลจะได้โชคจากทางไกล สุขภาพเพียงแค่การปวดเนื้อปวดตัวค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เกณฑ์การเงินช่วงนี้มีเข้ามาจ่ายออกไปไม่ค่อยเหลือเก็บ มีเรื่องที่ต้องใช้ต้องทำต้องจัดการค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆค่ะ สุขภาพไม่ค่อยดีระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรืองานมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาค่ะ ช่วงนี้เกณฑ์การงานสุมรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างประดังเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานข่าวดีเกี่ยวกับเกณฑ์การงานค่ะ ผู้หญิงผิวขาวท้วมจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณนำพาในคุณสุขสำเร็จสมปรารถนาในเกณฑ์การงาน คุณจะได้โชคจากผู้หญิงขาวอวบนำทางนำสิ่งที่ดีๆให้กับคุณค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ให้บูชาองค์เทพองค์เทวี แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคที่มีอยู่ พบกับความสุขความสำเร็จค่ะ เบื่อหน่าย บริวาร บริวารไม่ได้ดังใจ บริวารไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวัง รู้สึกช่วงนี้อะไรก็ไม่ได้ดังใจ แต่อย่าลืมว่าแม้ในวันนี้จะรู้สึกอีกอย่าง แต่พรุ่งนี้อาจจะมีสิ่งที่ดีๆก็ได้ค่ะ คุณจะได้โชคจาก ผู้หญิง ผู้หญิงจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากการขาย เงินจากการแลกเปลี่ยนในบางอย่าง โชคทรัพย์จะอยู่จากกับผู้หญิงผิวขาวนะคะ ช่วงนี้ของคนวันศุกร์ค่ะ สรุปเกณฑ์การงานของคนวันศุกร์ แม้จะไม่ได้ดังใจ แม้จะมีสิ่งสุมรุมเร้าเข้ามา แต่คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือลูกจ้าง เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย แต่ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรัก เกณฑ์ความรักหากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แต่หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะระหองระแหงบ้าง หาเวลาอยู่ด้วยกันและจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน เงินมีเข้ามาจ่ายออกไป อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนในบางอย่าง เกณฑ์การลงทุนนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อที่คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ เหนื่อย ต้องทำ ต้องจัดการ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ช่วงนี้จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิกจะเข้ามาในมือค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ คำพูดจากผู้ใหญ่จะนำปัญหาอุปสรรคมาให้กับคุณค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ บางทีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้ดังใจ คุณยังคงต้องอยู่กับเกณฑ์การรอคอย การรอคอยนั้นจะประสบความสำเร็จ การเลี้ยงฉลอง การสังสรรค์ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ที่จะมีเข้ามา สับสน สองจิตสองใจ จะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวา จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ จะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หากไม่เดินทางมาคุณก็ต้องได้ข่าวจากทางไกลค่ะ จะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาจากทางไกลค่ะ แต่หัวใจบางครั้งคือความเจ็บปวด คือการพลัดพราก คือการจากลา คือสิ่งที่เราไม่คาดคิดไม่คาดหวังเกิดขึ้น เกี่ยวกับหัวใจระวังหัวใจไว้ด้วยค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม เกณฑ์ความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้อาจจะมีปัญหาค่ะ หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังรักเก่ารักใหม่ปะปนกันไป ทำให้มีเกณฑ์ความเจ็บปวดทรมานใจเกิดขึ้น แต่หากใครที่ยังโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือตัวเราเองก็ยังไม่สามารถตัดรักเก่าได้ เพราะฉะนั้น ทั้งคนมีคู่และโสดในช่วงนี้สำหรับคนวันเสาร์จะชุลมุนวุ่นวายเกี่ยวกับความรักให้มีสติกับความรักค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน หากเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ถ้าเป็นงานที่ปกติทั่วไป ช่วงนี้มีอุปสรรคบ้าง ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน จะได้เงินก้อนเงินตกเบิกจากธนาคาร แม้จะมีเงินเข้ามาก็ขอให้เซฟประหยัดมัธยัสถ์แต่ไม่มีเกณฑ์การติดขัดค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ สรุปครบแล้วทั้งเจ็ดวัน มหาเทวีหวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา สร้างพลังใจให้กับตัวเอง แม้เราจะเจ็บปวดทรมานใจแค่ไหน ก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังแห่งบวก แล้วเราจะประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ